สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุงดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ภายใต้แผนแม่บทย่อยด้านเกษตรแปรรูป โดยผลักดันให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็ง เป็นศูนย์กลางชุมชน สามารถดำเนินกิจกรรมเชื่อมโยง เป็นห่วงโซ่อุปทานอย่างครบวงจร มุ่งเน้นการพัฒนาผลผลิต ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปให้เข้าสู่มาตรฐาน รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด
ปัจจุบันเลี้ยงหมูมานานมากกว่า 25 ปี และได้สืบทอดมาจากพ่อ ซึ่งพ่อก็มอบมรดก สมาชิกอันนี้ให้เลี้ยงต่อ ซึ่งตัดสินใจที่จะเลี้ยงกับสหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์ เนื่องจากว่าสหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงได้ให้คำปรึกษาได้ บริการครบวงจรเรื่องกับลูกหมู เกี่ยวกับอาหารหมู เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเรื่องการต้นทุนเลี้ยงสุกร เลี้ยงหมูมาเนี่ยตอนนี้ 200 ตัว ผลผลิตที่ได้รับข้อดีตามราคาท้องตลาด และ ผลลัพธ์จากเนื้อสุกรที่ส่งต่อสู่ตลาด ก็ผลลัพธ์ออกมาดีเนื่องจากอาหารที่เราใช้กับสหกรณ์เป็นอาหารที่เลี้ยงแล้วหมู สามารถตอบโจทย์และสามารถออกสู่ตลาด ได้รับความต้องการจากผู้บริโภคได้ จากการที่เป็นสมาชิกกับสหกรณ์มานะคะ มีความเชื่อมั่นกับสหกรณ์เนื่องจากว่าสหกรณ์ให้การสนับสนุนทั้งเรื่องของเงินทุน พันธุ์หมูอาหาร ให้คำปรึกษาและเข้าจับหมูขุนถึงหน้าฟาร์ม ซึ่งเป็นการบริการแบบครบวงจรค่ะ
สหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 210 หมู่ที่ 3 ตำบลพนมวัง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงครับ สหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงจำกัด ส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิกได้แก่ ส่งเสริมการเลี้ยงสุกรที่มีคุณภาพแก่สมาชิก การผลิตและจำหน่ายอาหารสุกรที่มีคุณภาพปลอดสารเร่งเนื้อแดง ให้บริการจำหน่ายอุปกรณ์ในการเลี้ยงสุกร บริการจัดจำหน่ายยาและเวชภัณฑ์ ซึ่งราคาต่ำกว่าท้องตลาด ให้บริการให้คำปรึกษาในการเลี้ยงสุกรแก่สมาชิก ผลิตและให้การบริการ ลูกสุกรพันธุ์ดีและรับซื้อสุกรขุนจากสมาชิก สุกรขุนที่รับซื้อกลับจากสมาชิกได้นำไปดำเนินการดังนี้ ส่วนหนึ่งขายเป็นสุกรที่มีชีวิตสู่ท้องตลาดทำการแปรรูปและจำหน่าย ซึ่งเรามีตลาดที่สำคัญได้แก่ห้างแมคโคร ส่วนงานราชการ ได้แก่โรงเรียน และตลาดในท้องถิ่นเป็นต้น นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้แก่กุนเชียงข้าวสังหยด ซึ่งข้าวสังหยดเป็นข้าวที่มีคุณภาพ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ก็ได้นำมาใช้เป็นส่วนผสมในกุนเชียงทำให้ได้กุนเชียงที่มีคุณภาพและถูกหลักอนามัย สหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงจำกัดได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ การตลาดจากกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวนหลายรายการ เป็นผลทำให้สหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงจำกัดได้ลดต้นทุนในการดำเนินการให้การบริการแก่สมาชิกและต้นทุนการผลิตสหกรณ์มีความพร้อมในการให้บริการแก่สมาชิก เกิดความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสหกรณ์ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและถูกหลักอนามัยมีประโยชน์ต่อผู้บริโภค ทั้งนี้ทางสหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงจำกัดต้องขอขอบพระคุณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุงที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือแนะนำส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของสหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงจำกัดทำให้สหกรณ์ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
กรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็มีภารกิจในการที่จะเสริมสร้างยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องของการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ในส่วนนี้ก็มียุทธศาสตร์ย่อยที่เป็นฐานในการดำเนินการของชุมชนในระดับภูมิภาค เช่นว่าเรื่องของเกษตรเพิ่มมูลค่า เรื่องสินค้าอัตลักษณ์ถิ่น ส่วนนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุงเองเรามีตัวสินค้า มีตัวผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นอยู่2ส่วน ก็คือในส่วนของด้านปศุสัตว์ เรามีเรื่องโคเนื้อเรื่องสุกร ในส่วนของด้านพืชเรามีข้าวสังหยด สำหรับในผลิตภัณฑ์ส่วนนี้เราก็มีสหกรณ์ของเราที่ร่วมขับเคลื่อนในพื้นที่ก็คือสหกรณ์โคนมพัทลุงจำกัด ส่วนที่2ก็สหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงจำกัด รวมถึงสหกรณ์อื่นๆในบางส่วนนะครับในส่วนนี้เองครับกระบวนการสหกรณ์ได้ดำเนินการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำบูรณาการรวมกันไปนะในส่วนของ ต้นน้ำเราก็ผลักดันส่งเสริมให้สหกรณ์ทำการผลิตที่มีประสิทธิภาพ สามารถที่จะมีผลผลิตที่ มีปริมาณเพียงพอและผลผลิตที่มีมาตรฐานเพื่อส่งต่อไปสู่อุตสาหกรรมในขั้นต่อไป นี่เป็นส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือเรื่องของการที่สหกรณ์สามารถจะขับเคลื่อนในเรื่องของการรวบรวมผลผลิต ในการที่จะนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า ซึ่งส่วนนี้นอกจากสหกรณ์จะดำเนินการภายใต้ฐานทุนที่มีอยู่แล้ว กรมส่งเสริมสหกรณ์หรือภาครัฐก็ส่งเสริมให้สหกรณ์มีอุปกรณ์การตลาดจากภาครัฐทำให้สหกรณ์มีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำและก็ส่งต่อให้พี่น้องเกษตรกรของเราก็มีต้นทุนที่ต่ำทำให้พี่น้องก็สามารถอยู่ได้สหกรณ์ก็สามารถแข่งขันได้บ้านเมืองหรือประเทศของเราก็สามารถจะแข่งขันได้ในส่วนนี้นะครับซึ่งในส่วนสุดท้ายเองในเรื่องของการสร้างความมั่นใจทางการตลาดให้พี่น้องเกษตรกร เราก็ทำให้สหกรณ์ มีความสามารถในการจัดการตลาดนะไม่ว่าตลาดทั่วไปตลาดกลางน้ำ ตลาด ในระดับภูมิภาคนะหรือตลาดในระดับประเทศ เพราะที่สหกรณ์สามารถแข่งขันได้ก็โดยที่ว่าภาครัฐสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร่วมกับภาคีเครือข่ายเนี่ยนำองค์ความรู้ที่จำเป็นไปเสริมไปเติมเต็มให้สหกรณ์เช่นว่าเรื่องของ Business Model Canvas เรื่องของ Blue Ocean เรื่องของ Night Market ต่างๆ เหล่านี้ครับทำให้สหกรณ์เนี่ยเกิดศักยภาพในการแข่งขันนำไปสู่การสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศของเราครับ